สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอาจารย์
จ้า
สวัสดีครับผมเป็นพี่ชายของน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับพอพอดีนั่งอยู่ข้างๆกันนะครับ
อืม
แล้ว แล้วคือคือว่าคือว่าผมกับน้องอ่ะเคยฟัง ผมกับน้องแล้วก็พี่สาวครับเคยฟังอาจารย์พูดว่าให้บริกรรมพุทโธอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผมเคยฟังพระอาจารย์คือฤทธิ์พระพระอาจารย์คือฤทธิ์บอกว่า พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนคำบริกรรมนะครับ
อืม
ก็คือพระพระอาจารย์คือฤทธิ์บอกว่า พระอาจารย์คือฤทธิ์บอกว่าถ้า ถ้าถ้าการบริกรรมคำใดๆก็ตามเนี่ยอย่างพุทโธเนี่ยถ้ามาได้ผลจริง ก็คือ การที่พระพุทธเจ้าท่านจะสอนสาวกอ่ะ ท่าน ท่านจะต้องสอนในสิ่งที่ท่านทำได้ ในสิ่งที่ท่านทำแล้วมันได้จริงแต่ว่าถ้าถ้าการบริกรรมมันมันทำแล้วมันได้ผลจริง แล้วทำไมพระแล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่สอนสาวกว่าให้บริกรรมล่ะครับ
เรารู้ได้ไงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอน
พระพุทธเจ้าท่านก็สอนพระพุทธเจ้าท่านก็ต้องสอนในสิ่งที่ตัวเอง เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพระอาจารย์เคยบอกว่าเอ่อในอานาปานสติสามสิบกับพระสูตรนะครับไม่มีคำบริกรรมเลยครับมีแค่ให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกครับ
แล้วในพระสูตรอื่นไม่มี
ก็คือผมผมชอบอาจารย์มากครับแล้วก็แต่ว่าติด
ไม่ได้ยินเสียง
ขัดแย้งกรรมอะครับ แต่ผมก็เป็นแฟนอาจารย์ชอบอาจารย์มากๆครับ
คือเราได้ใช้พระสูตรอื่นในการ
ตอนนี้ตอนนี้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเราได้ใช้พระสูตรอื่นในการเชื่อมโยงพระสูตรนี้ไหมว่าไม่มี เราได้เอาพระสูตรอื่นๆมาเชื่อมโยงแล้วหรือยังว่าได้หรือไม่ได้
พอพอดี
อะไรนะ
ไม่ไม่เคยครับผมฟังผมฟัง ส่วนมากจะฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับส่วนมากผมจะฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์ครับแล้วก็อาจารย์เบียร์ครับ
อืม อืม
แต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เขาก็ศึกษามาเยอะเขาก็บอกว่าไม่ไม่มีจริงๆนะครับ
แสดงว่า แสดงว่าเราไม่ได้อ่านพระสูตรอื่น ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้ฟังแม้แต่พระภิกษุผู้ทรงธรรมทรงวินัย แม้แต่จะอ้างว่าจำมาต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตาม ไม่ให้ฟัง ไม่ให้รับรองไม่ให้คัดค้าน ให้นำไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อนว่าเข้ากันได้อย่างดีหรือเปล่า ถ้าเข้ากันได้อย่างดีขึ้นชื่อว่าจำมาถูกถ้าขัดแย้งกันไปในประการอื่นแสดงว่าจำมาผิดให้ละทิ้งคำนั้นเสีย เราเข้าใจพระสูตรนี้ไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจว่ายังไง
เข้าใจว่าอย่ารับรองอย่าคัดค้านนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมผมว่าคำบริกรรมไม่มีนะครับผมผมฟังมาแล้วพระอาจารย์คือที่เขาก็ท่านก็ศึกษาพุทธวจนะมาก็มากแล้ว
อ่า
ก็
ไม่เอา
ในสามสิบกว่าพระสูตรอานาปานสติไม่มีคำบริกรรมเลยครับ
ไม่เอาแบบนี้ ไม่ ไม่เอาว่าท่านศึกษามาดีเพราะไม่ว่าใครจะศึกษามาดีแค่ไหนก็มีโอกาสพลาดได้ ไม่ต้องอ้างพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ไม่ต้องอ้างเพราะท่านสอนในหมวดของท่านหน้าที่เราพิจารณาใคร่ครวญด้วยตัวเราเอง ดังนั้นพระสูตรที่บอกว่าอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้าน ให้นำไปตรวจสอบในหลักธรรมและไม่ในอื่นหมวดอื่นก่อนคำต้นพระพุทธเจ้าบอกว่ายังไง ถ้าฟังแล้วเข้ากันได้อย่างดีไม่ขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่น ทำแล้วกุศลเจริญอกุศลเสื่อมขึ้นชื่อว่าจำมาถูกต้องให้ลงใจได้เลยว่านั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระสูตรนี้เคยได้ยินไหม
แต่ว่าถ้าเรามีคำบริกรรมมันก็จะเป็นการคิดปรุงแต่งนะครับพระอาจารย์เคยบอก
ฟังก่อน อาจารย์ถามต้องตอบที่อาจารย์ถาม ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ เราได้ยินพระสูตรนั้นแล้วหรือยัง
ก็เคยเคยได้ยินอยู่นะครับคุณคุณครับ
เข้าใจพระสูตรนี้ไหม
ก็ยังยังไม่ค่อยเข้าใจมากครับ
แล้วคำว่าพุทโธ
ก็ยังไม่ได้เข้าใจมากครับ
คำว่าพุทโธเป็นชื่อของใคร
เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าครับ
พุทโธแปลว่าอะไร
แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ไม่เคย
เราอย่าเพิ่งเถียงอาจารย์
พระแต่พระพุทธเจ้า
พุทโธแปลว่าอะไร
แปลว่าพุทธะครับพุทธพระพุทธเจ้าครับ
พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม
ใช่ครับ
ดังนั้นการคิดถึงพุทโธเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
ก็เป็นกุศลครับแต่ว่าเป็นการคิดปรุงแต่งครับ
แล้วการคิดเราสามารถหยุดความคิดได้ไหม
เพราะว่าเวลานั่งสมาธิ เราหยุดได้ครับเราหยุดให้อยู่กับลมหายใจให้รู้ให้รู้ครับ
หยุดยังไง แล้วเวลารู้ลมหายใจต้องเวลารู้ลมหายใจต้องคิดไหม
ก็คือทำใจให้ว่างครับ เราเราไม่ต้องคิดครับเราเราก็แค่รู้เฉยๆครับว่าลมหายใจเข้าออกครับ
ต้องรู้ว่าอะไร
ต้องรู้ว่าหายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวสั้นสั้นยาวหรือสั้นก็รู้ครับ
แล้วที่รู้อยู่นั่นบอกไม่คิดได้ยังไงก็ในเมื่อรู้อยู่ว่าสั้นหรือยาวนั่นไม่ใช่ปรุงแต่งเหรอ
แต่ว่านั่นไม่ใช่คำบริกรรมนะครับนั่นนั่นนั่นเป็นการรู้ครับ
อ้าวแล้วการที่เรารู้ว่าสั้นในใจต้องรู้ไหมว่าสั้น
ก็คือถ้า รู้ครับ
อะไรเป็นตัวรู้
แต่ว่าเราไม่ได้รู้เขาว่าพุทโธครับ
อะไรเป็นตัวรู้
จิตใช้จิตรู้ครับ
ใช้จิตรู้รู้อะไร
ก็ เห็นจิตในจิตเห็นกายในกายครับ
รู้อะไร รู้อะไรรู้อะไร
รู้ รู้ลมหายใจครับว่าเข้ายาวเข้าสั้นครับ
รู้ลมหายใจว่าเข้ายาวเข้าสั้นต้องใช้สังขารปรุงแต่งไหม
อืมไม่ใช่ครับ
ไม่ใช้ได้ยังไงถ้าไม่ใช้
เป็นการรู้เฉยๆครับ
ไม่ใช้จะรู้ได้ยังไงว่านั่นเรียกว่าสั้นนั่นเรียกว่ายาวต้องใช้สัญญาไหม
สัญญาความคือความจำได้หมายรู้ก็ก็ก็ต้องใช้ในการจำได้หมายรู้ว่าหายใจเข้าออกยาวหรือสั้นครับ
อ้าวนั่นไงก็นั่นก็ใช้สัญญา
แค่แค่รู้ว่ายาวหรือสั้น
ก็ใช้สัญญาใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นความคิดมันมันเป็นเป็นรูปขึ้นเป็นเป็นความคิดขึ้นมาครับผมเคยฟังพระอาจารย์คือฤทธิ์บอก
ก็นั่นไงความคิดขึ้นมาก็เรียกว่าอะไรสังขารไง ใช่หรือเปล่า
แล้ว แล้วถ้าคำภาวถ้าคำบริกรรมอย่างพุทโธพองหนอยุบหนอ ถ้ามันได้ผลจริงแล้วทำไมพระแล้วทำไมพระพุทธเจ้าท่านไม่สอนสาวกอะครับว่าให้บริกรรม
รู้ได้ไงพระพุทธเจ้าไม่สอนรู้ได้ไงพระพุทธเจ้าไม่สอน พระพุทธเจ้าบอกว่าคิดอะไรพิจารณา
รู้ครับเพราะว่าสามสิบกว่าพระสูตร
อย่ามาพูดเรื่องสามสิบพระสูตร เราไปดูพระสูตรอื่นด้วยอย่ามาดูแค่สามสิบพระสูตรนี้ทั้งพระไตรปิฎกพระพุทธวจนะมีแค่สามสิบพระสูตรนี้เหรอ มันมีอีกพระสูตรตั้งมากมายเราต้องเชื่อมโยงพระสูตรสิ พระพุทธเจ้าพูดว่ายังไงอะไรก็ตามทำแล้วกุศลเจริญ ให้ทำขึ้นชื่อว่านั่นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า เคยได้ยินพระสูตรนี้ไหม
แต่พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่ทำสิ่งสิ่งที่ท่านไม่เคยบัญญัติ
ทำไมเวลาอาจารย์ถามอะไร
เราอย่าบัญญัติเพิ่มครับ
เราไม่ตอบ อาจารย์ถามว่าการคิดพุทโธเป็นกุศลไหม
ก็ก็ไม่เป็นอกุศลนะครับก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
อาจารย์ถามว่าเป็นกุศลไหม
แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอนครับ
อาจารย์ถามว่าเป็นกุศลไหม
เป็นกุศลครับแต่ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยสอน
เราอย่าตอบอย่างอื่น
เป็นครับ
เราตอบว่าเพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์ยกพระสูตรให้เราฟังเรายังไม่ฟังเลยพระสูตรที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ว่ายังไงอะไรก็ตามที่คิดแล้วเป็นกุศลลงมือทำแล้วเป็นกุศลเจริญอกุศลเสื่อมพระพุทธเจ้าให้ทำหรือไม่ทำ
ให้ทำครับแต่คำคำภาวนาพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ทำครับ
แล้วกุศลเจริญไหม
ก็เจริญครับแต่ว่าเรายังคิดปรุงแต่งอยู่ในคำบริกรรมครับ
แล้วกุศลเจริญจะบอกพระพุทธเจ้าไม่ทำได้ไงในเมื่อพระพุทธเจ้าเป็นผู้พูดว่าอะไรก็ตามทำแล้วกุศลเจริญสอดรับไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระองค์นั่นขึ้นชื่อว่าเป็นคำสอนของพระองค์ เอาพระสูตรนี้ไปไว้ไหน
แต่ถ้าการบริกรรมได้ผลทำไมพระพุทธเจ้าถึงถึงไม่บริกรรมล่ะครับ
ก็อาจารย์พูดอยู่นี่ไงว่าเราดูได้ไงว่าพระพุทธเจ้าไม่บริกรรมพระพุทธเจ้าใช้อานาปานสติอย่างเดียวในการบรรลุธรรมไหมตอบ
ก็ก่อนบรรลุธรรมท่านอยู่ด้วยอานาปานสติเป็นส่วนมากครับท่านบอก
เป็นส่วนมากนั่นหมายความว่ามีส่วน
ว่าท่านเป็นวิหารของท่าน
ในส่วนมากนั่นหมายความว่าส่วนอื่นพระองค์ก็ทำกรรมฐานอื่นถูกต้องไหมทำการเจริญสติส่วนอื่น
ใช่ครับ
อ้าวใช่แล้วใช่พระองค์ทำอะไร
เช่นเช่น ก็ ยืนเดินนั่งนอนแบบว่าการทำความรู้สึกตัวแบบว่าการการการหยิบบาตรจีวรอะไรเงี้ยครับการขยับตัวก็ทำความรู้สึกตัว ยืนเดินนั่งนอนนะครับการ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 ขยับตัวก็เป็นการมีสติสัมปชัญญะครับ
ไม่ใช่คนละเรื่องนี่เรา
อย่างเช่นการเดินก็รู้ว่าเดินอย่างเงี้ยครับ
เราพูดถึงการภาวนา พระองค์ใช้อานาปานสติเป็นวิหารธรรมโดยมากนั่นหมายความว่าพระองค์มีวิหารธรรมอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะอานาปานสติตอบได้ไหมว่าวิหารธรรมอื่นของพระองค์คืออะไร
ก็มีก็มีกายคตาสติ แล้วก็สติปัฏฐานสี่ก็ก็มีหลายอย่างครับแต่ว่าแต่ว่าอานาปานสติก็ ก็ก็อย่างเดียวก็เพียงพอแล้วครับเพราะว่ามันครอบคลุมทุกอย่างครับก็
แล้วแล้วถ้าคนอื่น
จะเจริญอานาปานสอานาปานสติ
แล้วถ้าคนอื่นจะใช้อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ได้ครับก็ยังโพชฌงค์เจ็ดสติปัฏฐานสี่ก็ได้ครับ
แล้วแล้วโพชฌงค์เจ็ดสติปัฏฐานสี่แล้วสติปัฏฐานสี่ไม่คิดเหรอ
อันอันนั้นเป็นคนละเรื่องกับอานาปานสติครับเป็นแปลว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งอานาอานาปานสติก็คือนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกแต่ว่าถ้าอยู่ในอิริยาบถอื่นก็ทำความรู้สึกตัวในขณะนั้นนะครับอย่างเช่นขับรถแล้วก็รู้ว่าขับรถนะครับ
เราไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้
อย่างเช่นเดินก็รู้ว่าเดินอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์รู้เรื่องพวกนี้มากกว่าเราเยอะไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายเอาเฉพาะประเด็นเรื่องอานาปานสติอานาปานสติเป็นทั้งสมถะวิปัสสนาใช่ไหม
ครับก็คือ ใช่ครับแต่ประเด็นของผมก็คือคำคำบริกรรมพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแค่นี้ประเด็นของผมมีอย่างเดียวคือบริกรรมห้ามบริกรรมเลยครับ
อานาปานสติเป็นทั้งสมถะ
พุทธพุทธวจนะเท่านั้นครับ
อานาปานสติเป็นทั้งสมถะและวิปัสสนาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกายานุปัสสนาใช้อานาปานสติทำยังไงพูด
อะอะไรนะครับกายานุปัสสนา
ใช้อานาปานสติทำยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็กายเวทนาจิตธรรม
กายานุปัสสนา ใช้อานาปานสติทำยังไง ตอบ
ก็ หายใจเข้ายาวก็ใช้การหายใจครับหรือว่ารู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวครับ
แค่นั้นเลย
นั้น ครับนั้นเป็นการเห็นกายในกายครับ
แค่นั้นเลยคือกายานุปัสสนาแล้ว
ใช่ครับอันนั้นเป็นส่วนของกายครับ
อ่าแล้วเวทนาล่ะ
ผมก็ไม่ได้รู้มากครับเพราะว่าผม อืม จะจะจำไม่ได้เหมือนกันครับผมผมจำได้แค่กายกับจิตนะครับจะจำจำไม่ไม่ค่อยได้ครับ
คำถามคือเราไม่แม่นพระสูตรเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ทำไมเราถึงกล้าพูดว่าใช้พุทโธไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่รู้ทั้งหมดเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ฟังเขาพูดมาว่า
เพราะ เพราะว่าพระอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์คือฤทธิ์ปฏิเสธครับ
ก็ใช่ไงก็เราเพียงแต่ฟังคนอื่นพูดมาว่าไม่ได้เราก็เชื่อเลยเหรอแสดงว่าเรากำลังเถียงพระพุทธเจ้า เรากำลังไม่ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระองค์พระพุทธเจ้าว่ายังไง เมื่อได้ยินได้ฟังใครพูดมาแล้วอย่าพึงรับรองอย่าพึงคัดค้านแต่เรารับรองแล้วหรือยังรับรองเรียบร้อยแล้วแล้วเราแถมคัดค้านอาจารย์อีก ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เอาไปตรวจสอบในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นด้วยซ้ำ
แล้ว แล้วถ้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ แล้วถ้าพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อาจารย์อาจารย์จะไปคัดค้านเรื่องคำคำบริกรรมกับพระพุทธเจ้าหรือเปล่าครับ
แล้วเรารู้ได้ไงพระพุทธเจ้าจะแล้วจะรู้ได้ไงว่าพระพุทธเจ้าไม่พูดบริกรรมคำถามจะรู้ได้ยังไง
สสมมติถ้าสมมติว่าสมสมมติว่า เพราะว่าในพระสูตรที่หลักฐานเท่าที่เรามีมันไม่มีครับที่ที่ท่านสอนให้เธอบริกรรมนะหายใจเข้าเธอก็บริกรรมคำนี้นะมันไม่มีครับ
แล้วคำว่าหายใจเข้ารู้ล่ะ
อย่างนั้นถ้าพระพุทธเจ้า
ก็อาจารย์ถามได้ไงว่าเวลาเราพิจารณากายมันแค่ดูลมหายใจแล้วจบเหรอ
ครับ แต่เราไม่ต้องมีคำบริกรรมก็ได้ครับเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนครับ
จบไหม อ่ะแสดงว่าเรากำลังมีปัญหากับความคิดถูกต้องป่ะ แสดงว่าเราบอกว่าเรารู้ลมห้ามคิดถูกต้องไหม
ก็คือ
ถูกต้องไหม
ถ้าพระพุทธเจ้าอยู่อาจารย์ก็จะเถียงพระพุทธเจ้าแบบนี้ใช่ไหมครับว่าต้องบริกรรมเท่านั้นเพราะอย่างนี้ครับ
อาจารย์กำลังถามเราว่าเวลาเรารู้ลมหายใจต้องคิดไหมไม่ต้องมาอ้างพุทธเจ้าเรากำลังพูดในบริบทนี้อยู่ซึ่งที่เราพูดกันเป็นหลักคำสอนทั้งสิ้น
มันมันเป็นการรู้ครับ
วิตกคืออะไร
ก็คือมันเป็นการรู้ว่าเราหายใจเข้าครับ
วิตกคืออะไร
อะไรนะครับ
วิตกคืออะไร
ไม่ทราบครับ
เห็นไหมเราไม่รู้อะไรเลยแต่เราเถียงว่าไม่มี
ผมไม่ทราบครับ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าการรู้ลมต้องไม่คิด
ผมรู้อย่างเดียวก็คือไม่มีคำบริกรรมครับ
เรารู้ได้ยังไงไม่มีคำบริกรรม
ก็คือมันมัน มันเรียกเรียกว่าการรู้ดีกว่าครับ
เรารู้ได้ไงไม่มีคำบริกรรมคำบริกรรม
การรู้ว่าหายหายใจเข้าออกยาว
คำบริกรรมคืออะไรอย่างนี้ดีกว่าคำบริกรรมคืออะไร
การบริกรรมก็คือการที่เราท่องในใจครับเวลาเราหายใจเราเราเราก็ท่องว่าพุทธในใจหายใจออกก็ท่องว่าโทอย่างเงี้ยมันเรียกว่าบริกรรมครับมันมันเป็นการคิดปรุงแต่งมัน
แล้วถ้าเราจะพิจารณา อ่ะงั้นเราทำมรณานุเราทำ อสุภะให้อาจารย์ฟังหน่อยว่าเราจะทำยังไงให้เจริญอสุภะได้ โดยไม่ต้องคิด
ก็ก็ก็เห็นความไม่สะอาดของร่างกายครับ
เห็นยังไง ต้องใช้สังขารไหม
แต่แต่อันนั้นก็เป็นการคิดอยู่ดีครับอันอันอันนั้นก็เป็นการคิดพิจารณา
อ้าว
ว่าร่างกายไม่เที่ยงครับ
แล้วคิดสรุปคิดไหมเอาเมื่อกี้เราบอกว่าเราห้ามคิดนี่ ทำไมทีนี้คิดล่ะ
ผมพูดในผมพูดในส่วนของอานาปานสติครับในส่วนของอานาปานสติการรู้ลมหายใจจะไม่มีคำบริกรรมครับพระอาจารย์คือเรียนบอกครับ
อานาปานสติเป็นทั้งสมถะวิปัสสนาไหม
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าพระพุทธเจ้ายังอยู่อาอาจารย์ก็จะเถียงพระพุทธเจ้าแบบนี้ใช่ไหมครับ
เราเลิก เราเลิกพูดคำนี้มันเพ้อเจ้อเรารู้ได้ไงว่าถ้าอาจารย์นั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะไม่บอกว่าคำ